เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาลงสนามจริงกันแล้วนะครับ แล้วก็พี่ชาตินะครับ พร้อมแล้วแล้วก็นักเรียนดูนี่นั่งพร้อมกับพี่ชาติอีก เดี๋ยวเนี่ยพี่ชาติจะสอนเรื่องการถ่ายรูปน้องๆผมขออนุญาตถามพี่ชาติก่อนเลยว่าเรามีขั้นตอนในการสอนน้องยังไงบ้างครับ
ครับ คือมันจริงๆแล้วอ่าในการสอนถ่ายภาพเนี่ยอาจจะสอนแค่พื้นฐานครับ
อืม
ง่ายๆครับผมวิธีการมุมมองต่างๆเพราะว่าเราจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากเพราะ
ครับ อืม
คือคือเรากลัวกลัวว่ามันจะลึกไปแล้วแล้วพอมันลึกมากแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแล้วน้องจะตามไม่ทันครับ
ใช่แล้วแล้วด้วยที่แบบลักษณะของการถ่ายคือถ่ายด้วยมือถือเราอยากจะให้เริ่มต้นจากสิ่งที่รู้สึกว่ามันง่ายๆก่อนน้องๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยรู้จักยูทูบเบอร์กันค่อนข้าง
อืม ครับ
พอสมควร
ฮะ
เราก็เลยยกตัวอย่าง
อืม
ยูทูบเบอร์ให้น้องเป็นแรงบันดาลใจในการที่อยากจะออกไปทำอะไรบางอย่าง
อ่า
น้องก็จะมีไอดอลเป็นยูทูบเบอร์หลายคนอยู่เหมือนกัน
เห็นเมื่อกี้น้องมีช่องเป็นของตัวเองด้วย
ใช่น้อง
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
น้องทำ YouTube Channel เป็นของตัวเอง
โอ้โห
เอ่อทำวิดีโอคอนเทนต์ของตัวเอง
อ่า
แต่อาจจะยังไม่ได้รับการสนับสนุนมากนะ แต่น้องมีของน้องมีของ
อ่า เอาละครับคุณผู้ชมผมว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ไอเดียคร่าวๆแล้วนะครับพี่ชาติพร้อมแล้วน้องๆพร้อมไหม อ้าวถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับไปไปพวกเรา
ทีเนี้ยพี่จะต้องขอข้อมูลจากเด็กๆก่อน พี่เป็นนักท่องเที่ยว พี่ไม่รู้ว่าตรงไหนคืออะไรนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่พี่คิดว่าเราอยู่ท่ามกลาง หุบเขาและเราอยู่เหมือนเราอยู่ตรงตรงกลางของทุกอย่างที่เรามีอยู่ในชุมชนเรา ตรงนี้คืออะไร วัดวัดอะไรชื่อวัดอะไร วัดเหมืองปีล็อก
วัดเหมืองปีล็อกอ่า
เนาะ เมื่อกี้เนี้ยตอนตอนที่พี่คุยกันในห้องผู้ใหญ่บอกว่าจริงๆแล้ววัดเนี้ยมีความน่าสนใจมากแต่ยังไม่มีใครทำเลยพี่ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้พวกเราเนี่ยแหละเป็นคนนำเสนอวัดเนี้ยให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้จัก
อืม
เนาะโอเคแล้วเราลองเราลองถ่ายรูปแต่เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีแบบไปเข้าไปในวัดไปถ่ายกันอะไรกันก็ว่ากันไปทีนี้มุมต่อไปตรงนี้มันคืออะไร เนินช้างศึกคนไปเที่ยวกันเยอะไหม
อ่า
เยอะใช่ไหมเนี่ยเราก็มีอีกมุมหนึ่งแล้วเราก็ถ่ายรูปตรงนี้ได้แล้วตรงนู้นน่ะ เขาช้างเผือกอ๋อที่เขาแบบไปปีนเขากันที่เป็นสันแหลมๆใช่ไหม
อ่า
อ๋อ โอเคเราเราจะมองเห็นเขาช้างเผือกจากด้านข้างปกติเขาก็จะเห็นกันแต่สันแหลมๆใช่ป่ะเราจะเห็นเขาช้างเผือกจากด้านข้างชุมชนเรามีเรามีของไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือนำเสนอให้คนอื่นเห็นว่าสิ่งที่เรามีมันมีอะไรบ้าง
อืม อ่า
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันไป
ไปเริ่มที่ตรงไหนดีครับพี่ชาติ
เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ก็ได้
เอามุมนี้ก่อน
อะไรนะเนินช้างศึก
อ่า
โอเค
ภาพกว้างเป็นภาพกว้าง
ไหนทุกคนอ่ะหยิบมือถือขึ้นมาลองถ่ายหน่อยลองถ่ายหน่อย
ไหนนี้ลองดูฝีมือซิลองดูฝีมือหน่อยซิ
แต่ใครมีมือถือลองถ่าย
ผมชื่อเด็กชายมนทนันแตงโมนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตดาวันเลิศวรเดชค่ะ มาจากโรงเรียนเพียงหนึ่งสามค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำที่เที่ยวค่ะ ที่เที่ยวก็คือเนินช้างศึกค่ะ เนินช้างศึกก็จะเป็นที่กางเต็นท์ค่ะ สามารถดูพระอาทิตย์ตกดินได้ค่ะ แล้วที่ต่อไปก็จะเป็นวัดเมืองปิล็อกค่ะ ก็จะเข้าไป สวดมนต์ได้ค่ะ แล้วก็จะเป็น เนินเสาธงจะอยู่ตรงนู้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเข้าช้างเผือกค่ะ
เขาช้างเผือกก็จะเป็นอยู่ทางด้านนู้นครับ ก็จะมี หมอกแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไป กันตอนเดือนธันวาครับ อากาศก็ช่วงบ่ายๆก็จะร้อนครับแล้วช่วงช่วงมืดก็จะเย็นอยู่ครับ ก็ขอให้นักท่องเที่ยวมากันที่หมู่บ้านอีต่องด้วยนะครับ
บ้านอีตองยินดีต้อนรับค่ะ เย้